POPCAT อีหยังวะ สิบห้า มีมตลกจากโลกทวิตเตอร์เรียกได้ว่างานนี้ไทยชนะ ต้องชนะแล้วแหละ โดยเช้าวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เช้าวันนี้หลายๆคนตื่นขึ้นมาอาจจะดูโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วอาจจะงงๆว่า เอ๊ะ อะไรเกิดอะไรขึ้น ใครต่อสู้กัน ใครแข่งขันอะไรกัน ทำไมไทยต้องชนะ และเลื่อนฟีดทีเนี่ย รูปแมวอีหยังวะ ก็โผล่ขึ้นมาเต็มฟีดเลยถูกแม่ แถมตอนนี้ยังเป็นเทรนด์ใน Twitter อีกด้วยนะ ซึ่งอยู่ดีๆ น้องแมว POPCAT ก็กลายเป็นกระแสขึ้นมา น้องเป็นเว็บไซต์แมวอ้าปากกว้าง ซึ่งมันไม่มีอะไรเลย นอกจากปุ่มคลิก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 ก็คลิกไปเรื่อยๆ คลิกจนนิ้วล็อกเข้าไป แต่ประเด็นมันก็ได้เกิดขึ้นมา นั่นก็คือ Leaderboard ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ใช้อินเทอร์เน็ตในแต่ละประเทศร่วมใจกันคลิกมากสักแค่ไหน พอเห็นอันดับแล้วหลายๆคนจึงอดไม่ได้ เลือดรักชาติเนี่ยมันก็ได้ลุกโชนขึ้นมา ประเทศไทยต้องชนะ ต้อง number one เท่านั้น ก่อนจะไปดูมีมกันเรามาทำความรู้จักกับน้อง POPCAT กัน โดยน้องเหมียวเนี่ยมีชื่อว่า Oatmeal คือเว็บไซต์เนี่ยก็ทำมาขำๆตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละ เป็น side project ของโจชัว เอ็ดเวิร์ด และเฟรดดี้ ที่ตอนแรกทำขึ้นมาก็ทำเล่นๆ ไม่คิดว่าจะมีอะไร แต่จู่ๆก็บูมขึ้นมา มีผู้เข้าร่วมแข่งขันมากกว่า สองร้อยแปด ประเทศ เยอะกว่าโตเกียวโอลิมปิกซะอีก โดยโตเกียวโอลิมปิกมีผู้เข้าร่วมกว่า สองร้อยหก ประเทศนะ งั้นเราไปดูมีมตลกๆจากโลกโซเชียลกันเลย ประเทศไทยน่ะเหรอ โตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ก็ได้อยู่ แต่สิ่งที่ไทยต้องสู้จริงๆ นั่นก็คือ อีกเกมนี้แหละ ต้องชนะแล้วแหละ Thailand Trainer ประกาศให้โลกได้รู้ไว้ว่าคนไทยเคยผ่านอะไรมั่ง ไม่ว่าจะเป็นการคลิกเว็บไซต์ไทยทิเก็ตเมเจอร์ การคลิกโครงการเราชนะ รวมไปถึงโครงการคนละครึ่ง เรียกได้ว่าคนไทยหลายล้านคนตื่นขึ้นมาคลิกพร้อมกันจนนิ้วงอนิ้วหัก เรียกได้ว่าเกมนี้มา ไทยเนี่ยเซียนสุดๆเลยแหละ สวัสดีค่ะ I am coming ซึ่งตอนนี้ไทยก็แซงมาเลเซียไปแล้วแหละ นั่นหมายความว่าไทยอยู่ในอันดับสอง และไต้หวันเตรียมตัวได้เลย มาเลเซียเหรอ พร้อมหรือยัง เพราะไทยกำลังมา และไม่ใช่มาแบบธรรมดาด้วยนะ มาแรงสุดๆ แต่สิ่งที่แอดงงงนั้นก็คือ จู่ๆประเทศที่ สองร้อยแปด โผล่ขึ้นมา นั่นก็คือ North Korea มาได้ไงครับลูกพี่ หืม ใครแอบกดเข้ามาหรือเปล่าเนี่ย มีมนี้สุด ประกาศให้ทั่วโลกได้รู้ว่าเราคือลูกหลานของพระเจ้าตาก แม่เรียกได้ว่าทั่วโลกจะได้รู้ว่าพระเจ้าตากได้กู้กรุงศรี เพราะว่ากสิกรไม่ให้กู้ ก็เลยต้องกู้กรุงศรีอะนะ วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะวิ่งได้นะมาเลเซีย เพราะว่าประเทศไทยเขาไม่วิ่งแล้วนะ เขาบิน เขาเหาะ เดี๋ยวเผลอๆจะวาร์ปแล้วนะ อืม และต่อไป ไต้หวัน รู้จักสิ่งนี้หรือเปล่า ไทยชนะ เราชนะ เรียกได้ว่าประเทศไทยเขาซ้อมมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละ นี่แหละคือสิ่งที่ได้จากเราชนะ ยายไต้หวัน ไอจะขยี้อยู่ให้แหลก อีกหน่อยก็คงจะว้าไปอยู่ข้างหน้าฮะนะ และนี่ก็คือไต้หวันกับมาเลเซีย ที่บอกว่ากูอุตส่าห์กดมาเป็นเดือนๆ แต่จู่ๆอีประเทศไทยมึง วันเดียวจะล้มพวกกูแล้วเหรอเนี่ย แหม่มันก็ช่วยไม่ได้ฮะนะ เรียกได้ว่ารู้รักสามัคคี คือตอนนี้นี่แหละ ไต้หวันคือ พวกมึงไม่สามารถล้มกูได้หรอก แต่ทั่วโลกคือ ฉันรู้ แต่เขาคนนั้นทำได้ นั่นก็คือประเทศไทย และนี่ก็คือความลับของประเทศไทยทำไมถึงมาไกลขนาดนี้ ยาดมตาโป๊ยเซียนขนาดใหญ่ บิ๊กบึ้ม เมื่อมีคนถามผมว่าผมเคยทำอะไรเพื่อประเทศชาติบ้าง และนี่ก็คือสิ่งที่ผมทำเพื่อชาตินี้นี่แหละ เรียกได้ว่าตายตาหลับได้แล้วแหละ ไม่ว่าจะสงครามไหนๆ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ประเทศไทยก็อยากจะประกาศตัวเป็นกลาง สงครามโลกครั้งที่สองก็อยากจะเป็นกลางให้ได้มากที่สุด แต่สิ่งที่ประเทศไทยไม่อยากจะเป็นกลางเลยนั่นก็คือ สงคราม POPCAT ไม่ได้ ไม่ยอมจริงๆ แม่เป็นยังไงกันบ้างล่ะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยล่ะ ว่าตอนนี้คนไทยสู้หนักขนาดไหน เรียกได้ว่าเอาโล่ไปเลยดีกว่า ถ้าจะขนาดนี้ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร และตอนนี้เพื่อนๆกดไปแล้วกี่ครั้ง อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ เดี๋ยวแอดไปกดต่อและบาย
One eternity later.